การจัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดมีการเปิดรับบริจาคทรัพย์หรือว่าสิ่งของร่วมสนับสนุนในกิจกรรมเพื่อการกุศลของจังหวัดลำปางครับ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายจำลักษ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนางวันวิไลกันเพชรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางคณะกรรมการบริหารและสมาชิกของเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางจัดกิจกรรมงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2566 เพื่อเปิดรับบริจาคสิ่งของไปร่วมสนับสนุนในกิจกรรมเพื่อการกุศล เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งภัยหนาวภัยแล้งและกิจกรรมสาธารณภัยอื่นๆและใช้เป็นของรางวัลสลากกาชาดและรางวัลมัจฉากาชาดในงานฤดูหนาวและของดีนครลำปางประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 ธันวาคมนี้รวม 10 วัน 10 คืนจัดที่บริเวณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง
งานนี้ก็มีหน่วยงานจากทุกอำเภอและกิ่งกาชาดจากอำเภอต่างๆทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดลำปางตลอดจนห้างร้านประชาชนก็ได้ร่วมกันนำเงินและสิ่งของสินค้าโอท็อปของดีแต่ละอำเภอมาใช้เป็นรางวัลสำหรับมัจฉากาชาดนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้หลากหลายชนิดมาร่วมบริจาคกันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับหน่วยงานองค์กรบริษัทห้างร้านที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญบริจาคสิ่งของสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางที่อยู่ติดกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทุกวันทำการนะคะ